มาค่ะ วันนี้จะพามาผสมอาหารให้เป็ดนะคะ เป็นเป็ดเนื้อนะ อันนี้เป็นสูตรของที่บ้านนะคะ สูตรแบบประหยัดลดต้นทุน จะทำให้โตช้าน้ำหนักก็จะช้าหน่อยนึง แต่ก็เราก็ประหยัดต้นทุนเน้น เน้นประหยัดนะคะ มาค่ะ เริ่มกันเลย เราจะใช้ถ้วยตัวนี้เป็นหลักนะคะ เป็นถ้วยหน่วยตวงของเรานะ เราเน้นของเราอย่างนี้นะคะ ข้าวปลาย อ้าว ไม่ใช่ข้าวปลายค่ะ ตอนนี้ที่บ้านใช้เป็นข้าวท่อน ข้าวท่อนเจ็ดถ้วย เป็นท่อนอย่างนี้นะคะ ข้าวท่อนเจ็ดถ้วยค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ข้าวท่อนเจ็ดถ้วยค่ะ แล้วก็ อ่า ลำ ลำกลางนะคะ อันนี้เป็นลำกลางนะ ลำกลางเจ็ดถ้วยเหมือนกัน ลำกลางเราซื้อจากโรงสีของ อ่า คนในหมู่บ้านนะคะ จะเขาขายปี๊บละ อ่า สามสิบบาท อันนี้คือตวงไว้แล้วนะคะ อันนี้เจ็ดถ้วยเหมือนกัน แล้วก็ผสมก่อนเลย คลุกเคล้าตัวนี้ให้เข้ากัน ข้าวท่อนเรา ตอนเนี้ยที่แถวบ้านคือหาข้าวปลายไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องใช้ข้าวท่อนไปก่อน ข้าวท่อนตอนนี้ตก อ่า หนึ่งปี๊บ หนึ่งปี๊บมีสิบห้ากิโล สิบห้ากิโล สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ ซึ่งราคาเนี้ยถือว่าแพงมากๆ แต่ว่าเราก็ต้องเอาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราหาข้าวปลายไม่ได้เลย ก็เลยต้องใช้ข้าวท่อนแทน ข้าวท่อนก็ดีค่ะ เอ่อ เป็ดเราได้กินเต็มเม็ดเต็มหน่วยดี แต่ก็ราคาก็จะสูงหน่อย อ่ะ อย่างนี้ผสมเข้ากันดีเสร็จแล้ว เรามีวิตามินบำรุงเป็ดตัวไหนก็เอามาใส่นะคะ เหมือนพวกแคลเซียมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สารเร่งโต ไม่ใช่เร่งโตดิ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกเป็น อ่า สารผสมล่วงหน้าสำหรับเป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับเป็ดสำหรับไก่ ที่บ้านใช้ตัวนี้นะ ที่บ้านใช้ตัวนี้นะคะ เราไม่ได้ตวงแบบเป็นกิจจลักษณะนะ เราเอาตามความพอใจของเราเอง อยากใส่เท่าไหร่เราก็ใส่ ที่บ้านจะใส่ประมาณเนี้ยค่ะ หนึ่งฝ่ามืออย่างนี้ หนึ่งฝ่ามือแบบพูนๆเลย ใส่ไปเลย เก็บดีๆนะ ความชื้นเข้าก็คือเชื้อราขึ้นนะคะ เสร็จก็คลุกเคล้าอีกเหมือนเดิม คลุกให้เข้ากันเลย เอาจนคลุกจนเอาจนเราแน่ใจอะค่ะว่ามันทั่วแล้ว ที่บ้านเน้นง่าย เน้นเร็ว เพราะว่าเราดูหลายอย่างเนาะ เอาละค่ะ ต่อไปก็ อ่า ใส่อาหารสำเร็จนะคะ ซึ่งที่บ้านจะใช้ตัวนี้นะ เป็นของ Sunfeed นะคะ Sunfeed เป็นของเป็ด อ่า เบอร์ เก้าสามสอง เป็นโปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ตัว เก้าสามสอง จะมี สองเบอร์นะคะ เป็นโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับโปรตีน สิบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้เป็นตัวโปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ราคาจะถูกหน่อยค่ะ ห้าร้อยสามสิบ เหรอ ห้าร้อยสามสิบ หรือ ห้าร้อยสิบ กว่าบาทเนี่ยแหละค่ะ จำไม่ได้ จดเอาไว้อยู่แต่จำไม่ได้ ซื้อมาทีละสอง สองกระสอบ ที่บ้านเป็นสาวกของ Sunfeed เอาจริงๆเป็ดอะ ที่ ที่ความคิดหนูนะ เป็ดอะ กินของ Sunfeed คือโตเร็วมาก น้ำหนักดี อ่ะ อันนี้คือหนึ่ง อันนี้คือเจ็ดถ้วยตวงเหมือน เหมือนเดิมนะคะ เป็นถ้วยนี้เหมือนเดิม เจ็ดถ้วยค่ะ หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเลย อุ้ย ทีนี้ก็ผสมค่ะ จะสังเกตก็คือ อ่า โปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ กลิ่นจะแรงกว่า สิบแปด แล้วก็ เก้าสามหนึ่ง นะ เก้าสามหนึ่ง คืออาหารเป็ดซันฟีด อ่า เป็ดเล็ก คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ ใครอยากให้ให้ลูกเป็ดโตเร็วๆก็สามารถใช้เป็นโปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอดการเลี้ยงดูเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าโปรตีน ยี่สิบเอ็ด ราคามันค่อนข้างสูงเนาะ เราก็มาลดต้นทุนเอาแล้วเราแบบเลี้ยงประหยัดต้นทุน ลองเลี้ยงประหยัดต้นทุนดู ของเราเป็นเป็ดบาบารี่นะคะ ขุนเนื้อนะ เป็ดไข่ก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะ แต่เปลี่ยนจากอาหารเป็ดเนื้อเป็นอาหารเป็ดไข่นะ ใช้ของซันฟีดเหมือนกันค่ะ เป็ดไข่ก็อาหารเสริมผงเสริมอะค่ะ ก็ใช้ที่ไปกระตุ้นรังไข่ไปบำรุงรังไข่เขานะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้กินแบบแห้งๆแบบนี้เลยก็ได้ หรือจะผสมน้ำให้มันคลุกคลิกหน่อยก็ได้ แต่ว่าแห้งก็คือข้อดีคือเราใส่ทิ้งเอาไว้เยอะๆเต็มๆเลยก็ได้ มันจะไม่เสียไง แต่ว่าถ้าอันไหนที่ถ้าเราผสมน้ำอะค่ะ ถ้าเขากินไม่หมดก็คือเสียจะมีกลิ่นบูด จะมีกลิ่นเปรี้ยวๆออก แล้วก็เป็ดก็จะไม่ค่อยกิน อันนี้คือเราใส่ถังไว้ไว้เลยให้เขากิน ให้เขาหิวเมื่อไหร่เขาก็มากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผสมแล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ แต่เป็ดเขาก็ฉลาดนะ เขาก็จะเลือกกินแต่อาหารเม็ด เนี่ยค่ะ สูตรนี้เลย แล้วก็เอาไปให้เป็ดกิน